สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เป็นคลิปทั่วไปเดือนตุลาคม ชาวราศีตุลนี้นะคะ ตัวตนเขาเป็นหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเนี่ยมันหมายถึงจุดเริ่มต้นของชาวตุลท่านนี้นะคะ ก็จะตีได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะ เราลองมาดูกันว่าชาวตุลท่านนี้มีความคิดยังไง คือจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาหมายถึงความสุขธุรกิจและชัยชนะมรดกความก้าวหน้า แล้วก็ความมั่นคงความร่ำรวยโชคลาภธุรกิจใหม่ๆของเขาที่เขาเริ่มไว้เนี่ยมันกำลังไปได้ด้วยดีและไปได้สวย แต่มันค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวมันไม่ได้ไปแบบฮวบฮาบนะคะ มันจะค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวเพราะว่าชาวราศีตุลในปักเนี้ยนะคะ จะได้ทั้งเงินแล้วก็จะได้ทั้งความรักเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผู้ที่ยังไม่แต่งงานเดี๋ยวก็จะได้แต่งงานนะคะ เนี่ยมันขึ้นมาเลย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้มันได้สองถ้วยไงคะ มันเป็นมิตรภาพที่ดีแล้วก็เป็นคู่ที่เหมาะสมแล้วก็น่ารักจ้ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะนะคะ อันนั้นก็ข้ามไปยาวเลย <laughs> อ่ะ เรามาเริ่มก่อนจุดที่เจ้าชะตาก็คือหนึ่งเหรียญ หลังจากนั้นมาสิ่งที่มากระทบเนี่ย สิ่งที่มากระทบได้เก้าไม้เท้า หมายถึงความล่าช้า แสดงว่าแข็งแกร่ง แต่ว่าข้างในมันบาดเจ็บอยู่ อย่างเงี้ย ก็หมายถึงว่าคุณ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะที่เข้ามาดู สามสิบ ขึ้นไปเลยนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเป็นสาวที่กำลังจะได้แต่งงาน และบางคนก็อาจจะแบบอายุมากแล้ว หรือว่ามีธุรกิจเป็นของตัวเอง แล้วก็กำลังจะได้แต่งงาน มันก็ต้องเป็นไปตามลำดับนะคะ หรือบางคนก็มีครอบครัวแล้ว อยู่กันอย่างมีความสุขอย่างเงี้ย มันขึ้นมาว่ามันมีความสุขในอนาคตอันใกล้เนี้ยนะคะ จะได้มีคู่แล้วก็จะได้มีความหวานในหัวใจนะคะ ขึ้นมาอย่างนี้เลย เพราะว่าตัวตนคือหนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญเนี่ยคือจุดเริ่มต้นใหม่ๆ สิ่งที่ดีต่างๆ แล้วมันไปพ้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ คือสองถ้วย หมายถึงว่าคุณจะมีหัวใจที่กระชุ่มกระชวย แล้วก็จะมีความรักเกิดขึ้นมานะคะ แล้วก็เป็นรักที่เป็นรักที่เป็นคู่กันด้วยนะคะ คุณจะไม่ไม่มีไม่มีการแยกแล้วนะคะ ในนี้ไม่มีการแยก ในนี้ไม่มีนะคะ เพราะว่าตัวที่สามคือหนึ่งดาบ สิ่งที่คาดหวังก็คือว่าเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยให้คุณดูไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องรู้จักปัญหามันก่อน ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณต้องรอบคอบ ผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เริ่มรอบคอบนะคะ เพราะเนี่ยปัญหาเนี่ยมันขึ้นกับสิ่งที่เขาคิดเอาไว้เลย เขาคิดถึงปัญหาก่อนเลยเนี่ยว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดแบบนี้แล้วเขาจะต้องแก้ไขแบบไหน เขาบอกว่าให้คุณเนี่ยใช้ปัญญาแล้วก็แก้ไขใช้ปัญญาของตัวเองอะนะคะ แล้วแก้แก้ไขเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความยากความ เขาเรียกว่าพิสูจน์เราอะนะคะ ว่าเราแกร่งพอไหม มันจะมาพิสูจน์เราแต่ไม่เป็นไรนะคะ ปัญหาเล็กๆ คุณแก้ไขได้โดยสติปัญญาของคุณนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้ามาหา มันมันจะเข้ามาทดสอบ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้เลยเนี่ย มันจะต้องมีปัญหานั่นปัญหานี่อะไรเงี้ย คุณก็ป้องกันมันเอาไว้ซะ แก้ไขมันก่อน ลองเรียนรู้กับมัน แล้วก็แก้ไขมัน แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวของอดีตที่เพิ่งผ่านมานะที่ที่ผ่านมานานแล้ว คือราชินีถือเหรียญเนี่ยหมายถึงเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่ชื่นชมเงิน แล้วก็ทำเงินด้วยตัวเองอ่ะพอเขาทำเงินแล้วเขาก็จะมีความสุขแบบว่าเฮ้ยเนี่ยฉันทำได้อะเนี่ยดูสิเงินมากเลยอะเงินสำหรับฉันเนี่ยมันมันเป็นน้ำพักน้ำแรงของฉันอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนนี้ก็จะมีเกียรตินะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างมั่นคงนะคะเนี่ยที่เราดูเนี่ยคืออดีตที่ผ่านมาขึ้นเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานมานี้ก็จะมีการร่วมลงทุนธุรกิจกับคู่ ซึ่งคุณน่าจะถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะมีคู่เป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็จะมีคู่เป็นผู้หญิง แต่คู่นี้คือคู่ธุรกิจจริงๆ ทำธุรกิจด้วยกันจริงๆ แล้วเจริญเติบโตจริงๆ เป็นคู่ธุรกิจกัน เป็นผู้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยกันนะคะ แล้วก็จะไปด้วยกันได้ดี ส่วนใบที่เราบอกไงคะเป็นใบสองถ้วยเนี่ยมันหมายถึงใบคู่รักยังไงคุณก็หนีการมีความรักไปไม่พ้นนะคะ ชาวราศีตุลยังไงในปากเดือนตุลาเนี่ย หรือตอนนี้คุณอาจจะมีการดูใจกันอยู่แล้วก็ได้นะคะ แล้วมันก็จะไป แมทเอาตอนเดือนตุลาพอดีในเดือนเกิดของคุณนั่นแหละ หมายถึงว่าในเดือนตุลาราศีของคุณเนี่ย คุณก็จะมั่นคงยิ่งขึ้นนะคะ ว่าอ๋อนี่ไงฉันจะมีแฟนแล้วใช่ค่ะ คุณจะมีแฟน คุณจะมีคนรู้ใจ คุณจะมีหวานใจ คุณจะมีอะไรที่ถ้าคุณเคยทุกข์มาแล้ว คุณก็จะมีสิ่งที่แบบหัวใจกระชุ่มกระชวย คุณก็จะมีสิ่งที่มันดีๆกับคุณเอางี้ละกัน แล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยแล้วไอ้ปัญหาที่ฉันอยากจะออกไปแก้ไขเนี่ยเป็นคนช้าๆนะคะเขาก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่คิดอะไรให้มันเร็วหรือว่าไม่กระตือรือร้นให้มันมากกว่านี้ให้มันเป็นแบบคนที่ดูแล้วมันดูแบบแสงสว่างไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเขาคงจะเป็นคนช้าๆเป็นคนเอื่อยๆนะคะเขาเลยคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองให้เป็นคนกระฉับกระเฉงและเป็นคนกระตือรือร้นแล้วก็เป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้เขาคิดอย่างนี้เลยนะหมายถึงใครเห็นเขาก็เออสามารถที่จะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ได้อะไรประมาณนี้คือไม่ได้ช่วยมากนะคะชาวราศีตุลเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คิดเป็นการช่วยของเขาเนี่ยจะอยู่ในความคิดของเขาเพราะชาวราศีตุลเนี่ยเขาจะคิดเป็นเขาจะวิเคราะห์เป็นเขาจะวางแผนการให้การอะไรเขาจะสำรวจแล้วเช็คแล้วอะไรแล้วเงี้ยคือเขาก็อยากจะช่วยคนอื่นที่มันน่าช่วยอะนะคะเขาก็คิดเหมือนกันไม่ใช่เขาไม่คิดแต่การที่เขาจะช่วยใครคนนั้นเขาต้องเช็คไว้เรียบร้อยแล้วคือราศีตุลต้องบอกนิดนึงว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยเขายึดหลักของความยุติธรรมแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนอีกนะคะเดี๋ยว จะมาใต้คลิปกันอีกว่าฉันฉันเคยเห็นราศีตุลเนี่ยก็แย่งสาเมียฉันผัวฉันอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยใต้คลิปเราอ่านคนนี้ถ้าคุณเข้าเกณฑ์แบบนี้เราคุยกันต่อนะคะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เข้าเกณฑ์อย่างนี้ถ้าคุณจะดูต่อเราไม่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าเกณฑ์แล้วคุณยังมาเม้นอยู่ใต้คลิปเพื่อความสะใจของคุณหรือความอิจฉาราศีตุลเราไม่ทราบอันนี้เราไม่ทราบจริงๆเพราะว่าไอ้การที่คนเราเนี่ยเห็นราศีเขาดีแล้วก็โอ๊ยอย่างนั้นโอ๊ยอย่างนี้แล้วคุณได้อะไรอ่ะใช่ไหมคุณไปดูแลตัวคุณดีกว่าให้มันดีแล้วคุณไม่ต้องมาอิจฉาราศีไหนเขาดีหรอกเพราะวันหนึ่งราศีนี้ดีวันหน้ามันก็ไม่ดีก็ได้คุณไปดูแลตัวคุณเองให้ดีและป้องกันตัวคุณเองดีกว่าดีกว่ามานั่งอิจฉาตาร้อนคนอื่นเขาแล้วมันไม่มีความสุขและเดี๋ยวมันจะออกหน้านะคะมันจะดูน่ากลัวนะคะแนวทางแก้ไขเขาได้เจ็ดเหรียญ ผลในอดีตที่เขาเหน็ดเหนื่อยมาเนี่ยกำลังจะส่งผลให้เขาหายเหนื่อยนะคะอันนี้เราต้องบอกนิดนึงว่าชาวราศีตุลที่เหน็ดเหนื่อยมากับงานรู้สึกท้อแท้รู้สึกหมดหวังรู้สึกชีวิตนี้มันเหนื่อยจังเลยทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยทำไมมันไม่มีความหวังมันรู้สึกหดหู่กับชีวิตมันรู้สึกหมดหวังน่าชื่นอกตรมอะไรประมาณนี้นะคะก็ขอบอกคุณไว้เลยนะคะว่าการแก้ไขของคุณเนี่ยคุณไม่ต้องอะไรมากเลยคุณทำแต่สิ่งที่ดีของคุณไว้ทำตั้งหลักของคุณให้มั่นทำสิ่งที่ตรงๆผลบุญที่คุณได้เคยสร้างไว้เนี่ยมันกำลังจะเข้ามาหาคุณในเร็วๆวันนี้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปออกแรงอะไรเลยว่าแกต้องแก้ไขนู่นแก้ไขไม่ต้องคุณทำความดีของคุณไปอย่างเงี้ยคุณทำสิ่งที่มันถูกต้องของคุณไปแบบนี้เลยแล้วสิ่งดีๆนั้นจะมาหาคุณโดยที่คุณคิดไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้หวังอย่างนี้เนี่ยแต่มันได้เกินที่คุณหวังไงคะจริงๆแล้วมันจะเป็นในลักษณะของบุญที่คุณเคยสร้างไว้เมื่ออดีต มันเพิ่งจะกลับมาเพราะคุณได้ชดใช้กรรมของคุณไปแล้วแล้วคุณก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจของคุณใหม่ก็ด้วยคนเรานะการเริ่มต้นมันก็ลำบากมันก็ระหกระเหินอะไรมันก็ลำบากอะเอาง่ายๆมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดหรอกคือการกระทำอะนะคะ มันไม่ได้บอกว่ามันง่ายมันจะเจอแต่ปัญหาแต่ไอ้คนที่ไม่ทำอะไรมันดีแต่จี้คนนั้นจี้คนนี้แล้วก็เห็นแต่จุดโบจุดอะไรนะเขาเรียกเห็นแต่จุดบกพร่องของผู้อื่นเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรไงฮะมันก็บอกได้ว่าเป็นอย่างนั้นเพราะมันไม่เคยทำเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนใจคนพันนี้เราให้สนใจกับคนที่เขาให้ความรู้เราได้ถ้าเราติดปัญหาสมมติเราติดปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเราก็ต้องปรึกษาคนที่รู้เรื่องเงินเรื่องทองจริงไหมคะสมมติว่าถ้าเกิดเราสมมติเราขับรถเอางี้แล้วกันเราขับรถ ยางรถเสียถามเพื่อนเฮ้ยมันเสียงดังอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรวะถามเพื่อนเพื่อนจะตอบคุณว่าไงเฮ้ยลูกปืนมั้งเอ้ยโชคมั้งอะไรมั้งแต่ถ้าคุณไปถามคนที่เขาเป็นเกี่ยวกับการยางโดยตรงเนี่ย เขาจะตอบคุณเลยว่าอะไรเป็นอะไรถูกไหมคะ เราไม่ต้องไปเสี่ยงไปสุ่มเฮ้ยให้ให้รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วมันอะไรกันแน่วะใช่ไหมไปไอ้ที่มันแน่ๆเลยอะค่ะ ว่าอันเนี้ยเขารับปรึกษาแบบเนี้ยเราถามเขาได้ เดี๋ยวนี้นะคะ เราปรึกษาได้หมดเลยใน YouTube เนี่ยนะคะ ในช่องออร่าก็เหมือนกัน โฆษณาเนี่ยค่ะเขาจิ้มให้เลยนะคะเขามีเบอร์โทรเขามีอะไรให้เรียบร้อยเลย กดไปเลยค่ะ อยากรู้อยากซื้ออยากได้อะไรกดไปเลย ไปถามเบอร์โทรเขาก็มี add ไลน์เขาก็มีให้ ติดต่อได้ทุกช่องทางเลยคุณจัดการได้เลยกับชีวิตคุณเอง ไม่ต้องกลัวเราใช้ สื่อเนี่ยให้มันมีประโยชน์ค่ะ อย่าเป็นทาสของสื่อ เพราะฉะนั้นการที่เรามีสื่อและมี สี่จี ห้าจี มันเป็นผลดีกับตัวเรา แต่อย่าไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกต้อง อย่าไปใช้ในลักษณะของที่เห็นอยู่นั่นแหละเราใช้ในสิ่งที่เฮ้ยเราเราไม่รู้อันนี้เราเข้าไปถามลองเข้าไปดูว่าตรงนี้มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราก็รู้ความจริงค่ะ ไม่ยากเลย ติดต่อสิ่งที่เราอยากรู้นั้นๆ เฉพาะจุดเฉพาะเรื่อง ไม่ใช่ไปถามคนนู้นทีถามคนนี้ทีคุณก็ยังไม่ได้ความรู้และความชัดเจนจากมันหรอกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้คุณรับไปพิจารณาแล้วกันที่ออร่าเล่าให้ฟัง อยากจะรู้ว่าตัวเองใส่เสื้อผ้าอะไรสวยก็ต้องไปหาสไตลิสต์ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวเราเองบางทีก็มองตัวเราเองไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาผู้ช่วยที่ไว้ใจได้ และเขารู้จริงมาบอกเราเหมือนกันนะคะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจมันได้แปดถ้วย แปดถ้วยเนี่ยมันหมายถึงคุณรู้สึกเหนื่อยกับชีวิต แล้วก็มันอ่อนมันอ่อนเพลีย แล้วก็ชีวิต สูญเสียมันมันสูญเสียความหวังอะมันหมายถึงมันไม่อยากหวังแล้วอะในใจคุณอะนะในใจคุณอะ ในใจคุณคิดว่ามันไม่อยากหวังแล้วมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันคงไม่ใช่อย่างที่นั่นหรอกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็คิดของคุณไปนะคืออาจจะแบบเฮ้ยธุรกิจเนี่ยมันจะโตไปได้ยังไงว่าธุรกิจแบบนี้อะไรอย่างนี้เศรษฐกิจแบบนี้อะไรเงี้ยคุณก็ไม่อยากหวังมันแต่เนี่ยเราคิดถึงเรื่องหัวจิตหัวใจคุณนะคะด้วยการที่ว่าเออมันอาจจะมีอะไรที่มันมากระทบหัวใจคุณแล้วคุณรู้สึกแบบมีคนเดินจากไปมีคนแบบว่าไม่ใยดีเราอะไรประมาณนี้มากกว่านะคะออร่าก็คิดว่าคุณไม่ต้องไปสนใจนะคะเพราะคุณดูสิคะเด็กหนุ่มถือดาบอยู่ข้างบนสุดท้ายก็คนเขาก็เดินหนีเขาเหมือนกันคุณอย่าไปกังวลแล้วต่อไปคุณจะได้รับข่าวนะคะของเด็กหนุ่มคนนี้คุณจะได้รับข่าวเลยว่าเขา เป็นข่าวไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เราก็ไม่ทราบหรอกนะว่ามันเป็นข่าวอะไรแต่เป็นข่าวของเด็กหนุ่มคนนี้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต้องได้เข้าเข้าหูคุณแน่นอนเพราะมันขึ้นในใบสรุปว่าคุณเนี่ยจะได้ข่าวไม่ค่อยดีจากผู้ชายคนนี้คุณจะต้องรู้แล้วคนคนนี้ก็เป็นคนที่คุณรู้จักด้วยไม่ใช่คนที่ไม่ไม่รู้จักเป็นคนที่คุณอาจจะเคยเดินหนีมาก่อนก็ได้ แล้วเขาก็จะมีข่าวร้ายมาให้คุณข่าวร้ายเราไม่ทราบนะคะว่าเขาจะเป็นอะไรเขาจะเป็นยังไงแบบไหนเพราะว่าชีวิตเขาใช้ความดื้อความทะนงตัว สุดท้ายมันก็ต้องรับผลนะนะคะทุกคนเราต้องมีผลของการกระทำนั้นๆนะคะจะด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่คุณต้องรับผลกรรมนั้นๆมันเสมอนะคะไม่ใช่ว่าทำเขาได้แล้วหัวเราะแล้วก็มามาสะใจอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุและมีผลวันนี้ คุณอาจจะหัวเราะเขาได้ แต่วันหน้าเนี่ยหัวเราะที่หลังดังฝ่าเนี่ยคุณเคยได้ยินไหมคะใช่ไหม ชาวราศีตุลจำไว้เลยนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่หัวเราะเยาะเราหรือว่าทำให้เรารู้สึกหมั่นไส้ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยมันชีวิตทำไมมันดีทำไมของเรามันแย่วะอะไรคุณอย่าไปสนใจ มันคือภาพลวงตา จริงๆมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดหรอกนะคะ จริงๆก็แค่ภาพหลอกลวง เพราะฉะนั้นเรามาดูตัวเราดีกว่านะคะ ชาวราศีตุลว่าคุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ออร่าพูดหรือเปล่า บางอย่างไม่จำเป็นต้องไปคิดในใจเลยนะคะ คุณทิ้งไปเลย เพราะเดี๋ยวคุณเนี่ยนะคะจะเจอคนที่ถูกใจมากๆเลยนะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานนะคะ คุณจะเจอคนที่ถูกใจคุณมากๆเลย แล้วก็เป็นคู่ของคุณด้วย แต่ถามว่าตอนนี้ไม่ได้แต่งงานแล้วเป็นม่ายอยู่คนเดียว ก็อยากแนะนำให้อยู่คนเดียวไปก่อน คุณมีแค่ คู่ธุรกิจที่ดีก็พอแล้วนะคะ ถ้าคนที่ แต่งงานแล้วได้เลิกกับสามีเนี่ย แล้วมีลูกด้วยอย่างเงี้ยออร่าอยากให้คุณดูแลลูกให้ดี ไม่อยากให้เขามีปมทางจิตใจอะนะคะ เพราะเด็กเนี่ยเขาต้องการเขาไม่มีใครอะนะ ถ้ายิ่งถ้าเขาอยู่กับเราเนี่ย เขาจะรักเรา เขาจะมีเราเท่านั้น ตรงนี้ค่ะเป็นโอกาสทองของแม่นะคะ ที่จะสอนให้ลูกเนี่ยเป็นคนดีในสังคมในอนาคตอันต่อไป อนาคตอันใกล้ที่เขากำลังจะเป็นวัยรุ่นนะนะคะ เขาจะได้ซึมซับในสิ่งที่ดีๆ เพราะว่าเดี๋ยวพอเขาขึ้นสู่วัยรุ่นเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนไปอีก แต่หลักที่เราให้เขาเนี่ย มันคือการคุยการพูดไงฮะ มันจะทำให้เขาเนี่ยไม่หลงไปกับแสงสีเสียงเพราะฉะนั้นเราก็ฝากด้วยเผื่อเผื่อว่าคนที่มาดูเราเนี่ยเป็นทั้งคนที่ยังโสดแล้วก็เป็นคนที่แต่งงานแล้วแล้วก็หย่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อยากให้คุณดูแลลูกก็บอกว่าพี่มีคนมาชอบเยอะแยะเลยก็ช่างเขาเถอะค่ะเขาชอบเราก็ชวนเขามาทำธุรกิจกับเรา วันหนึ่งลูกเราโตเนี่ยลูกเราก็จะได้เห็นเขาด้วยว่าโอ้เนี่ยเขาจริงใจกับแม่นะแล้วรอให้ลูกเราเปิดโอกาสนะคะ ไม่ต้องรีบเปิดโอกาสให้ตัวเองโดยที่ลูกยังไม่รู้เรื่องแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นความสุขของคุณแม่ลูกให้ได้ไหมคะได้ค่ะลูกไม่รู้เรื่องลูกยังคิดไม่เป็น เพราะฉะนั้นรอให้ลูกคิดเป็นและเข้าใจและถามเราให้ได้ซะก่อนว่าอะไรมันเกิดขึ้น คนเป็นแม่เนี่ยมันยิ่งใหญ่นะคะมันต้องมีความเสียสละ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยออร่าเอาใจช่วยเลยนะคะมันยิ่งใหญ่มากๆคุณเก็บความมีค่าของความเป็นแม่ของคุณไว้นะคะผู้ชายคนไหนไม่สนใจคุณไม่ต้องไปซีเรียสคุณอย่าไปซีเรียสนะคะชาวราศีตุลคุณเป็นคนเข้มแข็งแต่คุณอาจจะตัวเล็กสักหน่อยนะแต่จิตใจคุณเนี่ยมันเข้มแข็งจริงๆมันสู้จริงๆเราเราเราอ่านตามไพ่นะคะเพราะฉะนั้นเราเอาใจช่วยคนเราเมื่อดีนะคะจะต้องมีการพิสูจน์ว่าคุณดีจริงหรือเปล่าและบทพิสูจน์นั้นมันคือผลสรุปที่คุณจะได้รับจากมันซึ่งความหอมหวานและคุณจะไม่ขาดสิ่งที่คุณต้องการอีกเลยในอนาคตเพียงแต่คุณต้องรอมันให้ได้ วันนี้ถ้าคุณเป็นโสดคุณได้แต่งงานตามไพ่เลยนะคะ เพราะว่าเดือนที่แล้วก็ดูไว้ในเรื่องของความรักนะคะ ก็ชาวตุลก็ก็ happy เหมือนกัน แต่ว่ามาขึ้นที่นี่อีกก็แสดงว่า confirm แน่นอนว่าผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานเนี่ยคุณจะได้แต่งงานนะคะ คุณจะได้มีความสุข คุณจะได้ครองคู่อยู่รักกับคู่ของคุณ แล้วก็คนที่คุณ เขาเรียกว่าเล็งกันเอาไว้คุณก็จะได้อยู่คู่กัน แต่ส่วนที่คนที่ เป็นการหย่าร้างนะคะออร่าก็ถ้ามีลูกติดออร่าขอขอ เสนอข้อแนะนำไว้สักนิดหนึ่งเผื่อเป็น ความคิดเล็กๆของคุณนะคะ ว่าการเป็นแม่มันยาก เพราะฉะนั้นรักษามันไว้รอให้ลูกเราโตแล้วค่อยนั่น แล้วบางคนบอกว่าฉันเป็นม่ายแต่ฉัน ไม่มีลูก อันนั้นก็คุณก็เข้าข่ายสาวโสดไปได้เลยค่ะ ไม่ไม่ต้องซีเรียสนะคะ คุณก็จะได้แต่งงาน คุณมีคนชอบเยอะคุณก็ไปเลย ยังไงคุณก็เจอคู่แน่นอนค่ะสำหรับคนที่ทำธุรกิจ คุณก็จะมีคู่ธุรกิจเนี่ย ราศีตุลในในปักของเดือนตุลาคมเนี่ย สาวโสดจะได้แต่งงาน คนที่มีธุรกิจจะได้คู่ธุรกิจที่ดี ผู้ที่เจอวิกฤตในชีวิตก็จะเห็นทางสว่าง และคู่ที่เคยทำร้ายทำลายกันมาก่อน ก็จะมีแต่ความที่ไม่แน่นอนคนก็เดินหนีกันหมด อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาทำอะไรไว้เขาต้องรับสิ่งนั้น ไม่มีใครช่วยใครได้หรอกคะ นอกจากตัวเองช่วยตัวเอง แต่คุณเป็นคนที่เข้ามาดู AURORA TAROT เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นผู้ที่รอบคอบ และคุณก็จะไปล้อมจุดนั้นจุดนี้ของคุณ คุณอยู่กับเงินและลูกคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณได้หย่าร้างแล้วให้อยู่กับลูกไปก่อนจนกว่าลูกจะรู้เรื่องนะคะ แล้วเราค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตรงนั้นนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ใจเย็นๆ เพราะชาวราศีตุลไม่น่าจะแก่เร็วนะคะ ตัวเล็กน่าจะยังสวยอยู่ ยังน่ารักอยู่นะคะ อวยพรให้นะคะ ทุกๆท่านที่เป็นชาวราศีตุลที่ออร่ากล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ขอให้คุณเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอให้คุณเจอกิจการที่มั่นคง แล้วก็เป็นกิจการที่คุณจะ ได้ต่อยอดไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอความรักสาวโสดนะคะ ก็ขอให้เจอความรักที่เป็นคู่ครองกับของคุณนะคะ แล้วก็ให้อยู่กันถึงไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ ออร่าอวยพรล่วงหน้าก่อนที่คุณจะได้แต่งงานกันนะคะ เพราะฉะนั้นเพราะว่ามันได้แต่งแน่ๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราไม่ทราบว่าคุณจะได้แต่งตอนไหน แต่มันแต่งแน่ๆเลยอวยพรไว้ก่อนล่วงหน้าสำหรับสาวโสดที่จะได้แต่งงานนะคะสำหรับคนที่มีธุรกิจ คุณก็จะได้คู่ธุรกิจที่แบบสร้างอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปด้วยกันนะคะ คุณจะได้คู่ธุรกิจนะคะ บอกไว้ก่อน เพราะว่าคนสำหรับคนที่เศร้าที่โศกคุณไม่ต้องกลัว เพราะมันจะจบลงไปแล้ว อย่าไปคิดมันอย่าไปยึดติดมันไว้ในใจ ทิ้งมันไปแล้วทำตัวเหมือนพระอาทิตย์ที่คุณกำลังอยากจะแก้ไข อยากจะเป็นคนที่กระตือรือร้น อยากจะเป็นคนที่ เฟชอยู่ตลอดเวลา อย่าเป็นคนที่ว่องไว อย่าเป็นคนที่คนเราให้สวยสง่าในในตัวของตัวเองนะคะ อย่าไปเลียนแบบคนอื่น เดี๋ยวมันจะดูขัดขัดกัน มันจะไม่สวย เพราะฉะนั้นให้เป็นตัวของตัวเองและดีออกมาจากข้างในนะคะ อย่างที่ออร่าเคยเล่าให้ฟังทุกๆคลิปนะคะ ลองไปหาฟังดูนะคะ ออร่าไม่ทราบหรอกค่ะคลิปไหนนะ เป็นคลิปไหน แต่ออร่าขอฝากทุกๆคลิปเลยนะคะสำหรับชาวราศีตุลที่ออร่ากำลังดูให้อยู่เนี่ยนะคะ ออร่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ